สถานีรถไฟประจวบคีรีขันธ์นะครับ น่าจะเรียกได้ว่าเป็นอำเภอเมืองของประจวบนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงนี้ไปประมาณ1 กิโลนะจะเดินผ่านตลาดโต้รุ่งด้วย ว่าจะหาอะไรกินกันก่อนนะครับ เดินซ้ายหรือเดินขวาดี ซ้ายไปแล้วก็ซ้ายเพราะฝั่งนี้จะมีตลาดโต้รุ่งด้วย
อ๋อลงไปตรงนั้นเหรอ
ใช่นั่นน่ะนั่นก็ถึงแล้ว
อุ้ยโทษที
ผมจะเดินไปสุดถนนตรงนี้นะครับป้ายสีแดงๆที่เห็นเป็นไฟแดงกระพริบข้างหน้านะครับ ก็ จะเป็นทะเลแล้วล่ะ ตอนนี้ที่พักก็จะอยู่ขวามืออีกทีนึงนะครับ
หอยทอด
แล้วเราเดินหาอะไรกินกันก่อนบ้านเมืองเขายังเป็นแบบ ยังเป็นไม้ๆอยู่นะอาคารไม้นี่มีร้านตัดผมด้วย อันนั้นขายไม่น่าใช่ข้าวนะ เห็นมีเครื่องดื่มด้วย เมนูวันนี้เดินเข้าไปดูไหมล่ะ
ไม่สน
เอราวัณร้านเอราวัณนะครับ เดินข้ามนะ
ร้านอื่นเขาปิดหมดแล้ว
เพื่อนๆครับอากาศดีมากเลยอยากจะบอกมันมีลมเย็นๆเนาะแล้วแดดก็เป็นแดดอ่อนๆด้วยนะครับ
จ้ะ เพราะเรามาตอนเย็นแล้ว
อันนี้โรงแรมนะโรงแรมเก่า เป็นไม้นะครับ โรงแรมชุติชัยนะ ไปต่อ
อะไรเจอ
แต่ตรงนี้มีเซเว่นนะครับแล้วก็จะตัดกับถนนพิทักษ์ชาตินะครับ
ไหนวะ
อากาศดีมากเลยอ่ะ
นะ
เป็นถนนเล็กๆนะรถก็ไม่เยอะนะครับ เนี่ยทางซ้ายมือ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยมีตลาดโต้รุ่งนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเดินดูเหมือนกันของกินนะ แต่ตอนนี้เขาเหมือนก็ยังตั้งไม่เสร็จนะ หรือว่าบางร้านเขาขายแล้ว
บางร้านก็คงขายแล้ว
ยังเนาะ น่าจะยังอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่เขาเพิ่งเริ่มตั้ง
ดูดิมีหอนาฬิกาอันเล็กๆน่ะ น่ารักดีเนาะ
น่ารักเชียว
เดี๋ยวเราเดินไปก่อนเนาะ ตรงนี้เป็นสถานีตำรวจนะครับ เดี๋ยวเราข้าม จากแยกนี้เดินตรงไปอีก ทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็นวัด ช่องกระจกนะครับ
ไฟแดงละไป
ไปข้าม อันนี้อะไรสงกรานต์ เป็นป้ายรณรงค์ให้สวมแมสนะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะ
เขามีงานอะไรติดไฟด้วยเปิดหรือเปล่า
ดีเพิ่งสังเกตเห็นว่ามีไฟด้วยติดไฟแต่กลางคืนน่าจะสวยนะ
เพราะมันมีช่ออยู่นี่ไงหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นงานตลาดโต้รุ่งมันก็เลยติดไฟ
มีงาน มันจะมี
เพราะอะไรอ่ะ อ๋อสำนักงานสาธารณสุข
<laughs> เหมือนพวกโฮสเทลอะไรเงี้ยเนาะ
เออ
แต่มันคือ
คีรีขันธ์สปา
โอ้มีสปาด้วยนะ โอ้ทำสวยนะคีรีขันธ์
สปา
<laughs> สปานะ
แต่คือสำนักงานสาธารณสุข
เดินไปต่อนะ ตรงเนี้ยทางด้านซ้ายมือข้างหน้านะครับหลังไฟแดงก็จะมีคล้ายๆเหมือนตลาดนัดนะ แต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมีงาน ไม่ใช่เหมือนมีถนนคนเดินอยู่แล้วเป็นเหมือนเขามารวมขายอาหารทะเลอย่างเงี้ยครับ
วันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันพฤหัส
วันนี้วันพฤหัส ยังไม่มีพรุ่งนี้ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดโต้รุ่งกันตอนกลางคืนนะครับ อุ้ยมีขายน่าจะเหมือน หรือว่าวันนี้มีงานก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ดูท่าทางนี่ไงโรงแรมของเรา
นะ
สีเขียวเนี่ย
ตึกเขียวเนี่ยเหรอ
เขียวเหลืองเนี่ยเหมือนจะเข้าด้านนี้ได้เราเข้าด้านหน้าแล้วกัน เดินไปดูทะเลหน่อย นี่วัด บนเขานะครับ
ว้าว
เนี่ยแหละดีไหมน่าขึ้นไหม
เออน่าขึ้น เออ
โอ้ยตื่นเต้นนะ
ดูด้านนี้ดูโอเค
ตื่นเต้นมากเลย <laughs> ขนลุกเลยอ่ะ
ผ่านตลอดประจวบ
แต่ไม่เคยมาเลย
คือเราไม่หรอกเรามาประจวบก็คือเรามาหัวหิน
แค่หัวหินไงแต่นี่อำเภอเมืองประจวบนะครับ น่าจะไม่อดตายแล้วล่ะ
เต็ม
พรุ่งนี้
<laughs> เนี่ยพรุ่งนี้
มีวันเสาร์กับวันศุกร์2วัน
อ๋อศุกร์กับเสาร์
ค่ะ
แล้ววันนี้มีงานอะไรครับ
วันนี้นี่มันงานกาชาดมีวันที่1ถึงวันที่10นี่งานกาชาด
อ๋อนี่งานกาชาดนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูร้านยำเจ๊หนึ่งกันนะครับพอดีร้านเขาเปิดประมาณ5 โมงแต่เมื่อกี้คุยกับ
โอ้ไหว้พระ
คนขายน้ำปั่นผลไม้ปั่นนะเขาบอกว่า อาจจะ
จองบัตรคิวก่อน
ให้เรารับบัตรคิวก่อนเนาะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูก่อนเนาะ ร้านเขาอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยอยู่ประมาณโซนริมทะเลนะครับ นี่นะเขาเปิด5 โมงเย็นนะร้านนี้ดังมาก
แซ่บตัง
เดี๋ยว 5 โมงเย็นเรามา ใหม่ ได้แล้วครับร้านแรกนะไก่
อ่าร้อนเลยครับเสิร์ชไก่ทอด
ทอดนะครับ ร้อนๆเลยร้อนๆเลย6 ไม้ 20
จ่ายถ่ายหน้าร้านนะประเสริฐไก่ทอด ทะเลสะดุ้ง
ตอนนี้กี่โมง
ฟู้ด
นี่ไงไส้กรอกกินไหม หมูเปรี้ยวไม่เปรี้ยวไส้อั่ว วุ้นเส้นกระเทียม เอาไหม หมูแหนมหมูเปรี้ยวเอาไหมเอาไหม ผลไม้ไหมล่ะ
ตั้มเอาอ่ะ ฮะ รามวิถีเหรอ
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะครับตอนเย็น
เออพอเหอะ
ตอนนี้ตามร้าน
เดี๋ยวมันจะแน่นซะก่อน
ขายของเขาก็เตรียมขายของนะครับตอนเย็นนะ
อืม
กล้วยไหม กล้วยไหมมันก็ยังเก็บได้อีก2 วัน
อืม
โอ้ยนี่มีข้าวแกงด้วย
อ๋อนั่นเหรอมนทะเล
อ่ะ ใช่ใช่
โอ้ริมทะเลจริงๆว่ะ
โอ้ยมีนวด ด้วยนะมีนวดริมเฮ้ยอันนี้
เออมันไม่ว่า
มีร้านขายหุยนวดแบบวิวดีด้วยนะ
ไม่หรอกจังหวะเรามาเจองานแบบเป็นลักษณะอย่างเงี้ยงานกาชาด
ใช่โชคดี อันนี้นะครับก็เดินสุด
ทำไมเราไปแต่ในเมืองหัวหินวะ
ของงาน เขาเรียกงานกาชาดใช่ไหมมีตากาชาด
ใช่
ท่องเที่ยว ประจวบคีรีขันธ์นะครับ
เมืองทองเนื้อเก้า
งานประจำปีปี 65นะ
ทำไมถึงเป็นเมืองทองเนื้อเก้าเมืองลำยองเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ออกมาปุ๊บตรงนี้ก็เป็นโรงแรมเราแล้วนะเดี๋ยวเราไปเช็ค อินกันนะครับดูดิอันนี้โรงแรมนะออกมาปุ๊บก็เป็นทะเลเลยอ่ะ เฮ้ยขอดูทะเลหน่อย มันปูเสื่อได้ไหมดีตั้มเอาเสื่อมา แต่คงไม่มีใครมาปูเนาะแต่เราเอาลงมาเผื่อก่อนแล้วกันเนาะ
อ๋อแต่หาดมันไม่ได้สวยเหมือนหาดหัวหิน
มันเป็นหาดประมงไง
เออหาดประมง
สวยนะบรรยากาศดีนะนี่นะครับมีงาน โอ้ผมดีใจมากเลยที่เลือกที่นี่
งานเออเป็น
แต่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะมนทะเลเคยคุยกับเขาไว้นานแล้วล่ะ
ทำเลอ่ะดี
แต่ครั้งนี้ จองผ่าน Agoda ไว้นะครับไม่รู้ว่า
แต่ลักษณะห้องไม่รู้
เป็นยังไงลองไปดูกันนะครับ เป็นโรงแรมเก่านะ
เออโรงแรมเก่า
นี่นะครับโรงแรม
โอ้มันเหมือนห้องพักรายวันเลยตั้มเอ้ย
มนทะเลนะ โอเคได้กุญแจแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องกันนะ อ่ะขึ้นลิฟต์ <laughs> ชั้น2นะขึ้นลิฟต์ไปต่อละกัน
จะขึ้นลิฟต์หรือขึ้นก็ได้
ขึ้นลิฟต์ดีกว่า นะไปชั้น2 นะครับ
ได้ดีนะ 227มันสอง
ติด นี่นะครับชั้น2นะครับ โอ้เพื่อนๆอยากจะบอกว่าลมเย็นมากเลย
ลมดีจังเลย
ลมดีจังเลยโหดีดี หน้าห้องมาก็เห็นทะเลแบบนี้เลยนะครับ ห้อง229เลย226โอ้เดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย228 229นะครับห้องนี้นะ มาตื่นเต้นกันพร้อมกันเลยนะครับ
กุญแจออก ต้องเสียบคีย์การ์ดหรือเปล่า
ไม่มีคีย์การ์ดนะครับ อาจจะต้องเปิดตรงนี้ก่อนแล้วก็โอเค ห้องก็โอเคนะมีตู้เย็นด้วยนะ นี่เตียงนอนนะ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะให้นั่งเล่นนะครับมีตู้เย็นนะแต่ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก เดี๋ยวนะมีน้ำหรือเปล่าอ๋อมีน้ำ2 ขวดอยู่ตรงนี้นะ เป็นทีวีแบบโบราณนะครับมีกระจกนะ ตรงนี้เป็นเตียงนะครับ2 เตียง อันนี้มีที่แขวนผ้าขนหนูด้วยโอเคเลยนะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า ก็มีไม้แขวนเสื้อให้เยอะอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวดูฝั่งนี้ อ๋อโอเคนี่มีเป็นชั้นวางของนะครับ เรามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีอ่างล้างมือนะครับมีกระจกบานใหญ่เลย มีชักโครกมีสายชำระนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่น แต่เขาไม่มีม่านแบบบังโซนเปียก